เอากินลูกกิน เด้อกินตามมีตามเกิดเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวอีแม่ถือลอตเตอรี่ก็นี่แม่สิซื้อ ไก่ เอฟ ซี มาให้กิน เดี๋ยวให้แม่ ถูกลอตเตอรี่ก่อนเด้อ กินตามมีตามเกิดเด้อ เดี๋ยวจะซื้อไอ้ เอาถูกลอตเตอรี่อาจจะ มีเงินหลายๆแม่สิซื้อไก่ เอฟ ซี มาให้กินกินลูกกินกินกินก่อนกินก่อน อืมกินหยุดหยุดอย่าอย่าอย่า อย่าทะเลาะกันเด้ออย่าทะเลาะกันกินด้วยกันดีๆกินด้วยกันดีๆ เอานี่ข้าวไม่ได้อะเอาให้อีกเดี๋ยว เอาให้อีกข้างนึงบ่ กินน้ำกันลูก เออเออเออไปเขา เอาใส่อีกอันนึง เอาใส่อีกอันนึงไหม เออกินน้ำกันกินน้ำกันลูกกินน้ำกันบอกง่ายๆบอกง่ายๆเด้อครับมีแม่ข่อยเอ้ย แซ่บบ่เด็กเด็กแซ่บบ่เด็กเด็กโอ้ยอันหมู่นั่นแล่นไปหยังย่านซั่นบ่ เอาแล่นไปหยังมาแต่แม่ย่านนี่แม่ยองบ่ดู โอ้ยเนาะเห็นถ่ายรูปก็บ่ได้บัดนี้โอ้ยเด็กน้อย มาเด้อมาเด้อ เห็นถ่ายรูปบ่ได้บ่คือเด็กน้อยเนาะสูเนาะซุมใหญ่ๆนี่แม่มาแต่แม่ ย่านนี่แม่ถ่ายรูปบ่มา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 ถ่ายรูปเร็วๆเอารอๆความรอมาให้เบิ่งแหน่มา อุ้ย นี่ไง เอ้า มันมีตัวใหญ่กับมีเจ็ดตัวตัวหนึ่งไปใส่ล่ะคือเห็นอันเหลือเห็นหกหนึ่งไปรีบ่ ย่านถ่ายรูปโอ้ยมาไม่แม่เศร้าถ่ายแล้ว